สิ่งเหล่านี้ก็ถือเป็น ส่วนหนึ่งที่ ให้เราได้ มีความรู้สึก ได้ความภาคภูมิ หลวงพ่อจนจงท่านก็เคยอยู่กับหลวงพ่อชา ยุคโน้น ยุคที่ผมยังอยู่ในวัย วัยหนุ่ม วัยที่ พอที่จะ มีส่วนร่วมในการ ประพฤติปฏิบัติ เป็นวัยที่มีส่วนเกี่ยวกับการ เกี่ยวข้องกับพื้นที่ยังไม่สะดวก แต่ก็อาศัยศรัทธา อาศัย ความรู้สึกที่เป็นส่วนหนึ่งของความตั้งใจ เราก็มา มาอย่างนี้ก็ถือว่า เป็นส่วนหนึ่ง เพราะการได้ยินได้ฟังก็เป็นอุปกรณ์ เป็นส่วนเสริม เสริมพลัง เสริมพลังศรัทธา ศรัทธาก็ถือเป็นคุณธรรมที่มีส่วนของพลัง ศรัทธาพละ วิริยะพละ สติพละ สมาธิพละ และก็ปัญญาพละ มันก็อยู่ด้วยกัน ถ้ามีศรัทธาก็มีปัญญา เพราะศรัทธาที่มีส่วนของการ สัมปยุตด้วย สัมปยุตด้วยความรู้ที่เราเรียกว่าศรัทธาญาณสัมปยุต ความ รู้สึกที่มีความพอใจด้วยความรู้นั้น มันก็มั่นใจ เกิดความมั่นใจ ที่ท่านได้ให้ข้อคิดในรูปแบบที่เป็นส่วนหนึ่งของการงาน ก็มีส่วนทำให้เราคลายความรู้สึกในรูปแบบ ที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องบดบัง ความสำคัญ ที่ว่าอุปทานอุปทาน มีความรู้สึกคลายความกำหนัด ความสำคัญ ออกมันก็ช่วย ช่วยให้เราไม่ถือตนถือตัวไม่สำคัญตนสำคัญตัว คลายความรู้สึกในรูปแบบเห็นเป็นตามธรรมชาติ เรามามีส่วนของการปรารภกันก็ พยายาม ในอิริยาบถของการเป็นอยู่ของเรานี่แหละ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน ก็ให้มันมีความรู้สึกสมบูรณ์ด้วย การทำหน้าที่ ที่เราเรียกว่าปฏิบัติธรรม พยายามอย่างนั้น พอเรื่องของการปฏิบัตินั้น มันพร้อม เพราะอุปกรณ์ต่างๆก็อยู่กับเราหมด ท่านก็ได้ให้ข้อคิดในรูปแบบให้รู้จักระมัดระวังรักษาสำรวม ควบคุมตัวเอง รู้จักควบคุมการกระทำของตัวเอง การกระทำที่เป็นส่วนของ กิริยา มารยาท อันนี้ก็ให้เข้าใจกันด้วย วันนี้เราก็ยังไม่ได้มีส่วนของการ เป็นอยู่อย่างปาลบ ปาลบการเจริญ ในรูปแบบของการรวมกลุ่ม นั้นเราก็มามีส่วนของการเจริญในการรวมกลุ่ม ในรูปแบบของการกำหนดโลก ดูกายให้มันออก กายาคตาสติ ท่านก็ย้ำตลอด ให้ความรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ ท่านก็พยายามย้ำ คุณค่าอะไร ก็ไม่เทียบเท่าคุณค่าที่มีส่วนของการ มีส่วนให้เกิดความรู้สึกสงัดสงบ เขามาให้ความสำคัญกัน นั้นในเวลานี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เหมาะที่ดี เพราะเป็นเวลาลัตติการ มีความรู้สึกเอื้ออำนวย ต่อการควบคุม ทางด้าน สังขารการปรุงแต่ง ทางด้านสิ่งที่มันมีส่วนมาก่อกวนอันเกิดขึ้นจากความเคยชิน ที่เราเรียกกันในรูปแบบว่า อุปสรรคหรือนิวรณ์ เอาฉะนั้นก็ให้พากันมีส่วนมากำหนดกันโดยถือเอา ความรู้สึกให้ความเคารพใน พุทธานุสติ พุทธานุสติก็เป็นส่วนของอารมณ์ที่เป็นที่ตั้ง เป็นที่ตั้งของความรู้สึกที่มีส่วนของการกำหนดรู้ ในอลักขกรรมฐาน หลักของการ มีส่วนเกี่ยวกับ ที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของหลักการ มันก็เอามามีส่วนของการปรารภ หลวงพ่อบรรจงก็ให้ความสำคัญมาก ในเรื่องของ ที่พระพุทธเจ้าได้นำพา เรื่องของการกำหนด กำหนดอานาปานะ อานาปานะก็หมายถึงมีส่วนมากำหนดรู้ในรูปแบบของ การเข้าการออก โดยอาศัย ส่วนที่เป็นส่วนทำหน้าที่ ของร่างกาย แล้วก็มากำหนดกัน ไม่ใช่เวลามาก เพราะ ปกติแล้วก็ คนเรามันก็ ส่วนมากมันถ้าอ่อนแอมันก็มีแต่ เครื่องน่วงเหนี่ยว เครื่องน่วงเหนี่ยวก็เป็นเรื่องความ รำคาญ ก็มีความง่วงเหงาก็มีความฟุ้งซ่านก็มี ความยินดีก็มี นั้นเราก็มักมีส่วนของการกำหนดกัน ไม่ใช้เวลา ก็คงลมหายใจเข้าลมหายใจออกไม่เกิน ที่ถือว่าเป็นปกติของมัชฌิมบุรุษ ก็ไม่เกินเก้าร้อย กว่าครั้ง นับเป็น จำนวนของการเข้าการออก ของ อัสสาสะปัสสาสะ ที่ถือเป็นลมหายใจ เรียกว่าลมหายใจ ลมอีกอันหนึ่งก็เป็นธรรมลม ก็เป็นส่วนที่ต้อง อาศัยดูลพินิจ อันมีส่วนกับความรู้สึกที่มีส่วนละเอียดอ่อน อันเกี่ยวกับ ความรู้ตัวของเรา เรียกว่าสติของเรา สติของเราละเอียดอ่อน และก็มีส่วนของ การเป็นอย่างต่อเนื่อง มันก็จะได้เห็น ที่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมลมที่มันเกิดขึ้น มันเป็นของรู้ได้เฉพาะตัว จะ ให้คนอื่นนั้นรู้ ได้นั้นก็คงจะเป็นเรื่อง ลำบาก เพราะในหลักของการสรรเสริญพระธรรม ที่เป็นคุณธรรม ท่านก็บอกไว้บ่งชัดไว้ ปัจจตังเวทิตโพวินโยหิ นี่ก็ให้ความรู้สึกกันด้วยฉะนั้นก็ตั้งจิตตั้งใจกันกำหนด หลวงพ่อจงท่านก็บอกว่าตั้งกายให้มันตรง ลองลองทำดู เพราะอุชุงกายัง ถือว่าตั้งกายให้มันตรง ฐาน ของร่างกายก็อาศัยการนั่ง ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งสติให้ดีศีรษะก็ให้อยู่ในรูปแบบที่เรียกว่า มีความ รู้สึกที่ เหมาะสม อย่างกำหนด ฝึกหัดมันสวยๆไว้ก่อน อย่างอื่นก็ ไม่ต้องว่ากัน ให้มันอยู่ในรูปแบบ หลักการซะก่อน รูปแบบหลักการก็ ตั้งกายให้ตรงดำรงสติ มีส่วนของการ กำหนด รู้เป็นหลัก